ลองกินมั้ง คือ มันเป็นเสย เวลาตอนเช้านะครับสวัสดีครับแม่ เอฟ ซี งานเจ้าเดินเล่นนะครับ อืม เจ้า <laughs> พุ่งชนอย่างเดียว เดินเล่นเวลาเช้า เช้าเช้านี่แรงเยอะนะท่านเจ้า เช้าเก็บขยะโดนชนอย่างเดียวเลยครับ เลินก็เลยพาเดินเลย ออกกำลังกายตอนเช้าดูทำประตูใหม่ จะได้เข้าง่ายๆ ดู นิ่งนะครับวันนี้ <laughs> นิ่งอยู่แป๊บนึง เชือกจะหลุด แป้งก็นิ่งกิ๊บ ดูด้านหน้า กินหน่อย แป้งห่วง ห่วงไว้ไม่กินด้วย วิมืด ข้างหนึ่ง แล้ว หุ่น เท่ากัน หุ่นเท่ากันเลยนะครับ ขาบักเย เขาเล่นใจกินอ้อย เจ้าอ้อยน้อยเจ้า ลองกินมั้ง คือ มันเป็นเสย อือ ของแท้ ดี กินอ้อยครับ สองเดือนกว่าเลยนี่ แท้
เออ แล้ว ปิดไว้ก่อน ย่างลากย่างเดียวเอง
ไป กลับบ้านกัน
ย่างเลยเนาะ
เด็กหญิงจันเจ้าของเราครับ นิ่งกึ๊บ
อันนั้นมันมีกุญแจโรงเรียนอยู่บอกพี่
วิ ยางวนไปวนมา วิ ไปดูทางเข้าคอกด้วยเอา ดูดูทางด้วย วน <laughs> นั่นโดนเตะ เราจะไปเดินเล่นกันนะครับช่วงเช้า พี่เดือน แดดทำไมแรงแท้ เดินออกทุกวันนะครับตอนเช้า ให้เจ้าได้รู้จักกันเดิน ให้เจ้าได้นิ่ง แต่ไม่นิ่งสักทีครับดู <laughs> หมุนอยู่ หมุนอยู่นั่นแหละ เดินวนครับ โอ้ไม่แปลงเล่นเลย อยากเล่นน้ำเขาดูดิ <laughs> ก็ดึงอย่างเดียว จะดึงอย่างเจ้าเดี๋ยวแม่พาไปดอก <laughs> จีไปอย่างเดียวครับ <laughs> นี่คือความนิ่ง นิ่งที่สุดแล้วที่จะจำได้ <laughs> ผูกเสือกรุดกับแล่นแล้วครับ แล่นอ้อมอ่ะผมบอกเลย มีไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ชี้เขาคอกชี้เขาคอก ถ้าหนูเขาคอกแน่ เอา ใจ ไปไหนจ๊ะ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง เป็นเกาเหลานะครับ